อากาศเปลี่ยนเร็ว วันนี้ร้อนร้อนมากๆที่เวลาพวกเราอยู่กันแบบ ไม่มี อะไรที่เราจะคิดว่าอยู่แบบสบายๆไม่ใช่เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เอาแล้ว แต่ละอย่างแต่ละคนแต่ละท่านธาตุขันธ์ บางคนก็ จะเจอร้อนก็เอาละเป็นหวัดเป็นไอเป็นป่วยเป็นไข้เปลี่ยนอากาศ บางคนหนาวก็เอาอีกละเป็นหอบเป็นหืดไปเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร ที่เราจะให้สบายทุกอย่างไม่สบายเป็นเปลี่ยนไปก็เป็นทุกข์ อากาศเปลี่ยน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 อยู่นี่แหละนี่เรียกว่าความไม่เที่ยง อากาศธาตุขันธ์ก็แปรปรวนไปทุกวัน ก็แก่ชราไปทุกวันทุกวันไปมันแผดเผาด้วย หน้านี้นะถือว่าเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะ ร้อน เมื่อก่อนก็ พอแต่ก่อนสมัยที่มาอยู่กับปู่ก็ ตอนนี้ยังหนาวมากก่อไฟทั้งวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ต้องมีพัดลมทั้งวันอีกแล้วเปลี่ยนไป นี่เรียกว่าธรรมชาติเปลี่ยนไป ที่พวกเราท่านทั้งหลายไม่ควรประมาทเพลิดเพลิน ไม่ควรมามัวเมาอยู่กับ ธาตุขันธ์อันนี้ร่างกายของพวกเรามีแต่จะเสื่อมจะทรุดจะโทรมไป ก็มันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินล่ะดูในชาวบ้านเขา แต่ก่อนหมู่บ้าน มีป่าดี อากาศก็เย็นสบายเดี๋ยวนี้หายไปหมดแล้วป่ามองขึ้นไปโหเปลี่ยนไปหมด ไม่มีแล้ว อันนี้อากาศมันก็ไม่ดีเปลี่ยนไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ควรประมาทในชีวิตตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบุญบารมี เพียรพยายามนี่แหละให้มากๆเดินจงกรมนั่งสมาธิแผ่เมตตาบำเพ็ญภาวนา ไม่ต้องอ้างการอ้างเวลาเอานั้นก่อนเอาเวลานั้นก่อนเวลานี้ก่อนไม่ต้อง ไปอ้างมัน เราทำตอนนี้ นี่ตอนนี้แหละ เวลาให้สงบได้ก็เป็นสุข จิตใจถ้าไม่สงบนี่มีแต่ทุกข์เพิ่มทุกทุกวันทุกทุกวัน มันก็ทุกข์อย่างหนักก็เล่าร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ไฟคืออะไรราคะคินาก็เป็นไฟ โทสะคินาก็เป็นไฟความโกรธนั่นแหละ มีแต่โกรธมีแต่ความโลภออกไปก็ไฟเผาหัวใจ ไอ้นี่เรียกว่าจิตไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรม เดี๋ยวนี้มาฝึกหัดอบรมบ่มอินทรีย์สั่งสมบุญบารมีให้อินทรีย์แก่กล้า สัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ทั้งห้าเนี่ยเป็นพละกำลังก็เรียกกำลังที่จะถอดจะถอนออกจากทุกข์ออกจากกองทุกข์กองกิเลสอันนี้ ที่พวกเรามาทุกข์หนักกันทุกวันเนี่ยเพราะว่ามาสั่งสม ไปตามอำนาจของกิเลส มันทะเยอทะยานอยากมากๆไม่รู้จักพอ เอาอยู่นั่นแหละจะเอาโดดเอานี่ มีเท่าไหร่ก็ไม่อยากรู้จักคำว่าอิ่มไม่อิ่ม เป็นธาตุของกิเลสตัณหาอยู่อย่างนั้น แต่ที่นี่มาเพื่อต้องการชำระ เอาชนะความอยากมันโลภมากมันอยากมากมันอยากได้โน่นอยากได้นี่ ก็พยายามตั้งใจว่าเอาละ เราจะ รักษาศีล ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งใจทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ พยายามพิจารณาธาตุขันธ์ร่างกายรอบรู้ในกองสังขาร จะได้เกิดได้มีปัญญามีสติมีสมาธิมีปัญญา ศรัทธาที่ยังไม่มีก็จะได้มีได้เกิดได้มีปัญญา ความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ทีนี้เราหลงทั้งวันไม่ได้คิดถึงพุทธเจ้าไม่ได้มีสมาธิภาวนาอะไร ใจเมื่อลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ดีใจเสียใจ บางทีก็รักก็ชังเกลียดโกรธอะไรอยู่อย่างนั้นแหละทั้งที่ไม่ได้มีประโยชน์ในการ ที่พวกเราไปเกิดความ โลภอย่างนั้นโลภเท่าไหร่ก็มีทุกข์หนัก ก็ยังอยู่เป็นพระเนี่ยจะไปแสดงอย่างนั้นก็เป็นทุกข์หนักเข้าไปอีก โกรธกันก็ทุกข์อีก ก็พยายามแก้ อย่าให้เกิดความโกรธแก้วิธีไหนก็ตั้ง สติแผ่เมตตา อย่าไปคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายคิดทำลายเบียดเบียน ทำความเพียรอยู่เดี๋ยวนี้ต้องการ ทำให้จิตของเราสงบ ให้เป็นสมาธิ ไม่ได้มีคิดไปว่าร้ายใครใส่ร้ายใครป้าย ทำร้ายให้ผู้อื่นเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าไปคิดเบียดเบียนนะโอ้ไม่มีละทีนี้ คือไม่มีดีขึ้น สติที่ดีแล้วก็ยังไม่ดี เกิด เสื่อมโทรมสลายหายไปใจก็เป็นคนใจ เล่าร้อนเป็นฟืนเป็นไฟโกรธเกิดขึ้นกำเริบ เรียกว่ากิเลสมันกำเริบไปแล้วแต่ถ้ามาตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจ แผ่เมตตาไปทุกสารทิศสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในน้ำบนบก แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ อันนี้แหละที่จะทำให้ใจของเรา เยือกเย็นเป็นสุข มีความสุขอย่างยิ่ง เพราะพลังเมตตา ไปที่ไหนถ้าเรามีเมตตาไปที่ไหนเป็นที่รักที่ชอบใจแก่สัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย มันบุคคลทั้งหลายเขาก็ไม่ได้มาทำลาย ไป อยู่ในสถานที่ใดเป็นที่รักที่ชอบใจแก่มนุษย์ทั้งหลาย อย่างมาอยู่วัดอย่างนี้แหละอ้าว มีแต่คนเขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชานี่ภาวนาดีต้องเห็นชัดเจน แต่ถ้าเราเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้หลงไปไหนก็ไม่มีใครเขาเคารพนับถือหรอก น่าละอายใจ เดี๋ยวก็มีเรื่องวุ่นวายเป็นเรื่องเป็นอะไรวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าเรามากำหนดจิตกำหนดใจพิจารณากายมีสติเป็นไปในกาย เมื่อเราสบายใจท่านทั้งหลายที่อยู่ร่วมกันก็มีความสุขความสบายปิติสุข ได้ ทั้งวัดมีแต่ความสุข ได้อานิสงส์มากขนาดนั้นอยู่กันเป็นสุขทั้งนั้น เพราะว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ธรรม นำให้ออกจากทุกข์ ธัมโมหเว เพื่อให้รักษาพวกเรานี่แหละไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว ไม่ใช่ว่าคนใครก็ช่างก็จะตั้งไง ท่านจะไปตามอำนาจของกิเลสของเรามันก็แผดเผาด้วยกิเลสคือความ รักก็เผาเนี่ยราคะคินาโทสักขินาโมหคินาแผดเผาหัวใจ ทำไปมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้นแต่ถ้าชำระสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจของเราทุกท่าน เบิกบานเป็นสุข พ้นจากทุกข์ไปทุกขณะลมหายใจเข้าก็พ้นไปออกก็พ้นไปเข้าไปก็พ้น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 ไปไม่ทุกข์ ความสุขที่แท้จริงก็คือจิตใจของเราสงบ นิ่งเป็นสมาธิมีปัญญารอบรู้ในกองสังขาร ไม่ไปทุกข์อะไร ไม่เบียดเบียนใครไม่มีใจไปกล่าวร้ายคิดร้ายว่าร้ายทำลายเบียดเบียนไม่มีเลย เป็นใจที่บริสุทธิ์ <coughs> นี่เราเป็นมนุษย์เลิศแล้ว แต่ถ้ายังไม่มี ศีลยังไม่มี สมาธิมีปัญญา พูดตามหลักแล้วก็คือยังไม่ใช่เป็นมนุษย์แท้ ยังเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโนเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละไม่ละอายบาปไม่กลัวบาปไม่สะดุ้งกลัวไม่สะดุ้งกลัวต่อบาป กายก็ยังหยาบ ศีลก็ไม่รักษาภาวนาก็ไม่ภาวนา นี่พวกนี้แหละเรียกว่า มนุษย์สัตว์เดรัจฉานโน ทีนี้ถ้าเรามาบำเพ็ญภาวนา ตั้งใจสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นศีล ทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารนี่แหละที่นี่ บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นมนุษย์ ไม่ได้จิตใจเป็นมนุษย์สมบัติ ก็เลิศเกิดมาไม่ขาดทุนบุญบริบูรณ์สมบูรณ์ ใจเปลี่ยนเลยทีนี้ จากแต่ก่อนเนี่ยโอ้เหี้ยมโหดโกรธง่าย ใครพูดอะไรนิดหน่อยเอาแล้วเป็นไฟขึ้นมา ไฟโทสะไฟราคะไฟโมหะเผากัน แต่นี่จิตเรา ไม่มีที่จะไปคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายเบียดเบียนใครไม่มีเลย มีแต่เมตตาสงเคราะห์สงขาเพื่อแผ่แก่กันและกัน อยู่กันแบบ เราที่มาอยู่กันรวมกันมากๆเท่าไหร่100 คน200 คนอยู่กันเป็นศีลเป็นธรรม นำแต่ความสุขมาให้ แต่ถ้าไม่อยู่เป็นธรรมก็นำแต่ทุกข์มาให้เพราะนั้นมีธรรมแล้ว ธรรมก็หมายถึงจิตใจ มีเมตตาธรรม จิตใจไม่เคยอิจฉาริษยาเบียดคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายเบียดเบียนใครใจ สงบ นี่เรียกว่าเป็นผู้มีจิตใจเป็นสมาธิแนบแน่นนิ่ง อยู่อารมณ์เดียว มีปัญญารอบรู้ในกองสังขาร พิจารณาทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นอนิจจังอนิจจัง พิจารณาอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ได้ไปยึดติดจิตไม่ยึดมั่นไม่สำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นตัวตนเป็นตัวเราเขาอันนี้ไม่ใช่ตนอันนี้ไม่ใช่ตัวอันนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาจริงๆไม่ใช่ แล้วมันเป็นอะไรดินน้ำลมไฟ เป็นดินสภาพที่ดินกับเกสาโลมานาขาทันตาตะโจอะไรเงี้ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นดิน ถ้าจะไล่ไปอาการ32ประการ มี4อย่างแยกไปแล้วก็มีดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ แต่ประชุมกันอยู่ มันไม่ได้นานอะไรหรอกชั่วครู่ชั่วคราวถือว่า โอ้ย ถ้าเป็นอายุของเทวดาแล้ววันเดียวว่าได้100 ปีเหมือนกัน1 วันใช่ แต่นี่พวกเราอยู่กันก็ถือว่าโอ้หลายวันหน่อยนึง บางท่านก็ได้10 ปี20 ปี30 ปี50 ปี60 ปี70 ปี แล้วล่ะ80 90เนี่ยหายากแล้วเดี๋ยวนี้หายาก แต่ที่มีมากๆเต็มไปหมดทั่วโลกธาตุก็ โอ้อยู่ <laughs> น้อยละตอนนี้น้อยมากหาจะได้ก็เป็น50 60 70เนี่ยหายาก เพราะฉะนั้นพวกเราประมาทไม่ได้เร่งความเพียร ไม่ต้องมาเพลิดเพลินว่าเรายังอายุยังนั่นแข็งแรง ยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังอะไรยังเป็นพวกที่ จะมีอายุยืนยาวไม่ใช่หรอกบางคนเนี่ยเคยได้ยินเลยว่าโอ้ หมอเขาบอกว่าจะอยู่หมอดูหมอเดาอะไรนะ ได้90 ปี <laughs> ปรากฏว่ายังไม่ถึง70ตายแล้ว <laughs> นี่เนี่ยเพื่อนๆกันเนี่ยเขาบอกเลยบอกผมเนี่ยโอ้ยไม่มีอะไรหรอก อยู่ไปสบาย ที่ไหนได้ไปก็หลวงพ่อขันตีแล้วก็มีเยอะแยะไปพวกที่บอกว่าอายุจะยืนถึง70 80 90ไปหมดแล้วนั่นมันไม่แน่นอนอะไรทั้งนั้น แต่นี่ไม่เคยคิดอย่างนั้น วันต่อวันถ้ามันยัง หายใจอยู่ก็ต้องทำความดีตั้งใจเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา ไม่ประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่100 ปี180 ปี20 ปี30 ปีอะไรไม่ได้พูด มาตรงนี้แล้วเราก็ต้องเร่งความภาคความเพียร กำหนดจิตกำหนดใจอย่าไปเพลิดเพลินประมาทมัวเมา เอาแต่วัตถุภายนอก ภายนอกมันก็อยู่กันได้ชั่วคราวประชั่วประเดี๋ยวประดาว ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันอย่างนั้นแหละดูต้นไม้ดิตอนนี้ใบก็ร่วงหมดแล้ว อยู่ข้างกุฏิหลวงพ่อไม่มีมีแต่ต้นใบหายไปหมดแล้วนะ แล้วมันก็เป็นธรรมทั้งนั้นนะ มันไม่เที่ยงจริงๆมันก็ ใบทั้งใบอ่อนใบแก่มันให้แห้งแล้งไปหล่นไป นี่แหละ มันเห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่ก็เช่นเดียว พวกเราก็ แก่ไปแก่ไป ทรุดเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรที่เราจะ ให้มันอยู่เหมือนเดิมได้ ก็ดูเลย ผมแต่ก่อนก็ดกพอสมควรเหมือนกันนะหลวงพ่อนี่นะไม่ได้ไปพูดคนอื่นนะไม่เกี่ยวอย่าไปมองว่าอย่างนั้นอย่างนี้มาไม่ใช่ไปกระแหนกกระแหนกหลวงพ่อขันตีนี่แหละก่อนผมดกหกไหลเหมือนกัน โอ้ดกดำพอสมควรแต่ตอนนี้นะ <laughs> ไม่มีแล้วหาสีดำไม่มีแล้วสักเส้นนะก็เปลี่ยนจริงๆแล้วเที่ยงที่ไหนไม่เที่ยง แล้วมันก็มากมาแต่ก่อนตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว หายไปหายไป เราก็ไม่ได้อะไรอาวรณ์มันถือว่าเป็นธรรมดา ใครจะมาบอกโอ้อย่างนั้นอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ เราไม่มีใครจะเก่งกล้าสามารถเอาไว้อย่างเดิมได้ คือไม่มีอะไรที่จะไปตามที่เราต้องการหมายถึงว่าเอาละอย่าให้มันไม่แก่ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันแตกมันดับ เอานู่นมารักษาเอานี่มาใส่มาแปลโอ้ไม่มี ไม่มีอะไรที่มากั้นได้การห้ามได้ห้ามไม่ให้มันแก่ไม่ได้ห้ามไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตายก็เช่นเดียวกันก็มันก็ต้องแปรปรวนไปให้ถึงที่มันก็ไปตายเท่านั้น อันนี้แหละธาตุขันธ์เราก็พิจารณาให้เห็นชัดเจน ไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัว ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเราจะมามัวเมายินดีประมาทเพลิดเพลินอยู่ได้ไง รีบเร่ง ทำความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาทำให้จิตใจของเรา ได้รู้ แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือไม่ใช่ว่าเอาอยู่ไปวันๆกินไปวันๆไม่ใช่ ขอให้ทุกท่านเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในจิตที่เรามาติดมายึด เดี๋ยวนี้เรายึด เราสำคัญทุกท่านอะ ตัวกูตัวกูเนี่ยโอ้โหตัวนี้แหละ ที่มันสำคัญอัตตา ถืออัตตา เรียกว่า ทิฏฐิตัวนี้นะ สำคัญมั่นหมายจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแตกดับสลายไปแล้วเหลือแต่ผู้รู้รู้รู้อยู่ว่านี่ ไม่ใช่ ใครจะมาสั่งบังคับบัญชาไอ้เรื่องแขนก็ไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้บังคับให้ขาปวดขาเจ็บก็ไม่ได้ ทั้งหมดเรา ไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งให้อยู่เหมือนเดิมได้มันก็แก่ก็มันก็ชรา เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป นี่เรียกว่าความไม่เที่ยงละอนิจจังอนิจจังเกิดดับเกิดดับเกิดไปดับ แปรปรวนไปสลายไปทั้งๆที่เราหวงมากยินดีมาก หลงไหลในธาตุในขันธ์โอ้ยหลงมากๆหลงเหลือเกินอ่ะ ต้องการจะให้มันสวยมันงามยังไงก็ไม่สวยไม่งามทำยังไงก็ยิ่งเป็นไป ยิ่งหนักเข้าไป เรียกว่า ธาตุ มันเป็นสิ่งที่เราฝืนไม่ได้ธรรมชาติ ธาตุแก่ธาตุเจ็บธาตุชราแปรปรวนไปไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนจริงๆอย่างนั้น สภาพที่เราพิจารณา เห็นธรรมชาติเห็นคนแก่เราก็โอปนยิโกน้อมเข้ามา สอนจิตของเรานี่เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ เดินก็ ไม่ได้เดิน แบบนั้นแหละค่อมลงไปค่อมลงไปโอ้ จะเอาไม้มา นั่นไว้ มันก็ไม่อยู่ หลังขดหลังค่อมหลังนั่นง่อมไป เห็นกันเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกธาตุไม่ใช่จะเป็นเฉพาะคนไทยทั่วโลก ทั้งว่า อันนั้นเป็นไปเห็นโอ้ทุกข์ทรมาน ก็แก่ก็ชราเหมือนกันหมดทั้งโลกธาตุทั้งสิ้น ไม่มีใครที่หนีพ้นแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บตายก็ตาย หาอยู่หายาดีแค่ไหนเอาไปเถอะไปรักษาโน่นนี่ประเทศไหนไม่มีหาย พวกที่โน่นเขาก็ตายเหมือนกับพวกเรา เจ็บก็เจ็บเหมือนพวกเรายาดีเอาทำไป แต่ดูแล้วเหมือนหลอกๆกันไปวันๆหลอกยังไง ก็พอเจ็บหนักเข้าก็เอาเครื่องช่วยหายใจไว้ไปวันๆให้ อาหารทางสายยางสายอะไรไป ไม่มีแต่ว่าก็ให้ไปวันๆก็ อีกหน่อยก็ไป ไม่นาน ไปดูไปเห็นมาแล้ว ทุกข์ทรมานซ้ำเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีกเนี่ย แต่ถ้าธรรมชาติก็คือพอ มันถึงเวลาของเขาแล้วธาตุขันธ์อันนี้ มันจะต้องเป็นไปเปลี่ยนแปลงแตกดับสลายตายก็ปล่อยไป อันนี้เรียกว่า ธรรมชาติ เพราะว่าทุกคนฝืนไม่ได้แก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บตายก็ตายเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นทุกท่านทุกคนอย่าเพลิดเพลิน อย่าได้มัวเมาอย่าไม่เห็นว่าโอ้ตัวเรายังหนุ่มยังสาวยัง ไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตาย จะพากันประมาทมัวเมาไม่รีบเร่งทำความดีขาดทุน เดี๋ยวนี้เราต้องเร่งเอา บุญกุศลที่ยังไม่เกิดก็พยายามให้เกิดให้มีขึ้น ในการรักษาศีลก็ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เอาจริงเอาจังหน่อย อย่าไปท้อไปแท้ไปถอย ทำเท่าไหร่เราก็ได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้น ในบุญ มันเกิดที่การกระทำบุญกุศลรักษาศีลภาวนาพาให้พ้นจากทุกข์ได้เพราะความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจตินี่ หลักแท้ๆล่ะ ถ้าไม่ความเพียรไม่มีความเพียรก็วนเวียนไปหาทุกข์อีกแล้วเกิดตายตายเกิดเกิดแล้วเกิดเล่ามัวเมาไม่รู้จัก โอ้ไม่มีสิ้นสุดละหาต้นหาปลายหาที่หาอะไรวนเวียนไปมาเกิดเกิดตายตายนี่แหละขอให้ทุกท่าน ได้ ตั้งใจเพียรพยายาม อย่าได้อ้างว่าเรายังหนุ่มยังแน่นยังไม่แก่ ยังไม่เจ็บเมื่อไรก็ได้ทำเมื่อไรก็ได้ไม่ได้ต้องเอาจริงเอาจังหน่อย เวลามันหมดไปหมดไปบัดนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ประมาทเพลิดเพลินอยู่ยังไง เห็นไหมชาวบ้านเขาพากันเพลิดเพลินมัวเมาเรื่องเอาแต่สิ่งที่ให้ มืดให้บอดมาเพิ่มมาเติมเข้าไป จัดงานโน่นจัดงานนี่เอา เรียกว่า มหรสพอะไรของมันมากันเต็มกันไปหมดเอาจัดกันไป นั่นแหละทำให้ใจมืดใจบอดใจบ้า ไม่รู้จักบาปจากบุญไปเลย เลยมืดเลยบอดโง่เขลาเบาปัญญา ไม่มีคำว่าจะเกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระเจ้าพระธรรมสงฆ์อันนั้นยิ่งห่างไกลไปทาง ให้จิตของเรา มืดบอดโง่เขลา ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอันนี้เรามาเนี่ยต้องการรู้จริงเห็นจริงนะ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รู้ทุกข์ รู้เหตุเกิดทุกข์เหตุอะไรมันจะเกิดทุกข์ อ้าว มันก็เกิดให้เห็นชัดเจนอยู่ไงล่ะ เหตุเกิดทุกข์ความโลภความอยาก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยเหตุเกิดทุกข์แท้ๆแล้ว มันก็อยากได้ มียินดีพอใจในกามากๆมันก็เกิดความอยากความโลภเกิดขึ้นอยากได้ มันก็มีแต่ทุกข์หนักเข้าไปเหตุ เหล่านี้อยู่ในหัวใจเป็นทุกข์ทั้งวัน เพราะฉะนั้นเรามาแก้ ด้วยวิธีว่าเอาล่ะเราจะพิจารณากาย มีสติเป็นไปในกาย เห็นไม่เที่ยง เห็นไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารมันแตกมันดับมันเปื่อยมันเน่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของธาตุของขันธ์ธาตุดินกลายไปเป็นดินลมน้ำลมไฟสลายไป ไม่มีอะไรที่ว่าเป็นตัวเราตัวเขาไม่มีในโลก โลกนี้ต้องเป็นอย่างนั้นทางนั้น พิจารณาตัวเราแล้วก็ เหมือนกับรู้ไปทั่วโลกรู้แจ่มแจ้งชัดเจนแล้วจิตเราก็ไม่มีความยึดมั่นสำคัญมั่นหมายไม่มีอุปทานยึดขันธ์ถือขันธ์ นี่ที่ว่าขันธ์ทั้งห้าที่เราแบกมาเนี่ย โอ้มันก็หนักแค่ไหนพวกเราก็ยังมีความ พอใจในการ เอาในรูปเอาเสียงเอารสเอามาเพิ่มเข้าไป เพราะว่ารูปห้าไอ้โลเรานี่ถือว่าห้าขันธ์แล้ว รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ นี่ห้าแล้วอ้าวไปแสวงหามาเพิ่มอีก10ขันธ์20ขันธ์30ขันธ์เกิดขึ้นหนักเข้าไปอีกนี่ล่ะ เป็นภาระที่ไม่มีวันเบา เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจพิจารณากายมีสติเป็นไปในกายทุกท่าน ที่เคยทุกข์หนักๆทุกข์มากๆเลยล่ะ ก็จะได้เห็นโอ้โทษภัยที่ใจเรายึดมั่นสำคัญมั่นหมายตัวตนเขาเหล่านี้แหละมันให้ทุกข์ ถ้างั้นเราต้องการความสุขแหละต้องแก้ด้วยวิธีพิจารณากายสติเป็นไปในกาย ท่านทั้งหลายก็จะได้รับแต่ความสุข และที่ทุกข์ก็จะหายไปจิตใจของท่าน ก็เพลิดเพลินในธรรมคำสอน ไม่ได้มืดบอดไม่ได้โง่ ได้มีพุทโธเพราะมีพุทโธพุทโธในหัวใจ ขอให้ทุกท่านตั้งอยู่ในธรรม แล้วก็จะ หลุดพ้นจากก้อนทุกข์ออกจากกองทุกข์ขอท่านทั้งหลาย ได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ ไปแล้ว